ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ เหนื่อยนิดนึงนะคะ เหนื่อยอาจจะต้องแบกรับปัญหาแบกรับภาระค่อนข้างเยอะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะคะ และก็อุบัติเหตุนะคะ ระวังสุขภาพของตัวคุณเองและก็คนในบ้าน หลายๆคนมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ คิดเรื่องเงินรอเงินรอเงินก้อน รอเงินก้อนนะคะ หลายๆคนบ้านมีปัญหาหลังคารั่วนะคะ อาจจะต้องเสียเงินในการซ่อมแซมบ้านนะคะ รอเงินนะคะ เพื่อที่จะซ่อมแซมบ้าน ปลูกบ้านนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยแบกรับภาระแบกรับปัญหางานเยอะงานหนักนะคะ รู้สึกมีเหนื่อยใจนะคะ การเงินมีปัญหา แต่จะมีคนมาช่วยมีคนอุปถัมภ์นะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะคะ ใครรอเงินมีโอกาสได้เงิน ระวังสุขภาพของตัวคุณเองและก็คนในบ้านนิดนึง สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้าน แล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ คือสีฟ้า สีส้มนะคะ แล้วก็สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ สี่ เจ็ด หนึ่ง นะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ